Ho, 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 ho!
นี่ไม่ใช่ เอส ยู วี ธรรมดา ระบบขับเคลื่อนถูกออกแบบมาเพื่อแรงบิดและแรงตอบสนองที่ครบถ้วน เครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo มีเทอร์โบคู่ที่ทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัว รู้สึกแรงดึงตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบกลาง แรงบิดสูงมากในช่วงที่คุณต้องการเร่งแซงหรือขึ้นทางชัน แรงม้าสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยสิบสาม พี เอส แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่เริ่มทำงานตั้งแต่รอบต่ำ ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้เนียนและทันใจ เมื่อกดคันเร่งหนัก ระบบจะเลือกเกียร์ที่เหมาะที่สุดให้ทันที ถึงทางลูกรังหรือโคลนทำให้คุณพร้อมลุยได้แทบทุกสภาพเส้นทางทำให้การขับลุยมีความมั่นใจมากขึ้น ตัวถังมีเส้นสายชัดเจนและดูแข็งแรงตั้งแต่หน้าจรดท้าย ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ให้แสงสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยให้ยึดเกาะถนนดีแม้ในทางที่ไม่เรียบ หลังคาแบบ Panoramic Sunroof เพิ่มความโปร่งและเปิดมุมมองใหม่ขณะขับ ในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูและครบครัน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ และแถวที่ สาม พับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ช่องจ่ายไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ พร้อมใช้งานในทริปยาวหรือการทำงานนอกสถานที่
คิดถึงรถ คิดถึงเรา